ครับต่อจากโค้ชเม่นดาราธรนะครับ การสร้างตัวตนนะครับ เรื่องอันดับแรกเนี่ย เราต้องคุยกับตัวเองให้จบก่อนนะครับ คือถ้าเราเข้าใจ MooMore โดยถ่องแท้แล้วเนี่ย ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับคุยกับตัวเองให้จบ นะครับคุยกับตัวเองให้จบว่าเป้าหมายของเรากับ MooMore วันนี้ มันคืออะไร เป้าหมายของ MooMore กับเราวันนี้เราต้องการเปลี่ยนชีวิต นะครับเปลี่ยนอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นใน สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ย เพราะนั้นเมื่อเราคุยกับตัวเองจบแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจ นะครับ ไม่ว่าจะได้ยินได้ฟังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มากระทบในภาษาทั้งหกของเราเนี่ย นะ เราไม่ต้องไปสนใจเพราะเป้าหมายเรามันให้มันชัดเจนเมื่อเป้าหมายเราชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะ สมองของเราเนี่ยจิตของเรามันก็จะแสวงหาวิธีการเอง อ่ะเราไม่ต้องถืออัตตาหรือตัวตนเป็นใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าเราคุยจบแล้ว นะใครจะพูดใครจะอะไรก็แล้วแต่ แต่เราเห็นเราเรามองเห็นแล้วว่า MooMore เนี่ยมันเป็นโอกาส ที่จะสร้างชีวิตเราที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวเรา นะครับซึ่งโอกาสนี้มันมีมาไม่บ่อย เมื่อมันมีมาไม่บ่อย เราหยิบจับต้องได้แล้วเนี่ยเราต้องไม่ปล่อยไม่วาง นะครับแล้วก็มุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว นะครับแต่ทีนี้ในโลกของธุรกิจ แบบใหม่แบบ MooMore เนี่ยนะครับ มันมีงานหลายภาคส่วนที่เราต้องทำ นะครับ นะมันมันมีหลายภาคส่วนที่เราต้องทำมันไม่เหมือนอ่าเครือข่ายขายตรงแบบเดิมๆนะครับ นะมันไม่เหมือนนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองเพราะนั้นวิธีการต่างๆเนี่ย เราที่ต้องเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยแน่นอนที่สุด นะเพราะมันเป็นยุคของโลกออนไลน์ เราก็พยายามที่จะสร้างตัวตนของเราขึ้นมาในแง่มุมต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างการที่เราจะดีลร้านค้าเข้ามาได้เนี่ย นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือบางทีเราก็ไม่ต้องอ การทำแบบออฟไลน์โอเคก็เป็นส่วนหนึ่ง นะ ซึ่งการทำแบบออฟไลน์ถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลนะครับ ถ้าเรามีความรู้ที่จะถ่ายทอดให้เขา นะครับได้ได้ get ในข้อมูล ได้รู้นะครับว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาจะได้อะไรบ้าง นะครับ ในส่วนหนึ่งเพราะมันเป็นออนไลน์นะครับ เราจะทำไงล่ะอันนี้คือแนวคิดผมตั้งแต่เริ่มต้นนะ เราจะทำยังไงเพื่อดึงดูดนะครับผมใช้การตลาดแบบดึงดูดตลอดเลยนะ เราจะทำยังไงเพื่อดึงดูดร้านค้าเข้ามา ผมเลยตัดสินใจทำรายการตะเวนกินถิ่น MooMore ขึ้นมา นะครับ ผมก็ไปรีวิวร้านค้าที่เขาเข้าร่วม นะบางร้านผมก็ไม่ได้ ดีลเขาเข้ามาเอง แต่อยากแต่ก็เพื่ออยากให้ร้านค้าอื่นๆได้เห็นว่า มันมีร้านค้า บางทีอาจจะอยู่ใกล้เขาเข้ามาร่วมกับแอป MooMall เขามองเห็นนะจากออนไลน์ ใช่ไหมครับ เขาก็จะ อ่าบางทีเขาจะติดต่อสอบถามมาว่ามันเข้ายังไง วิธีการมันเป็นยังไง นะครับนั่นนั่นมันก็คือดึงดูดร้านค้าเข้ามานะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิด นะครับ แล้วการดึงดูดผู้คนนะครับ เราจะดึงดูดวิธีไหนบ้าง นะครับ ผมก็มีรีวิวสินค้าบ้างนะครับ ตั้งโปรไฟล์ตัวเอง นะครับ ในในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะไลน์ต่างๆเราส่งไปส่งไปเลยครับ เมื่อเราคุยกับตัวเองจบนะเราจะกล้าทำทุกอย่าง นะตอนที่ผมไปรีวิวร้านอาหารเนี่ยท่านทราบไหมครับผมผมไปคนเดียวนะถือถือโทรศัพท์ Samsung เอ เจ็ดหนึ่ง เนี่ยที่ได้จาก แอป MooMall นี่แหละสั่งซื้อไปจากแอป MooMall นะแล้วก็สั่งซื้อไมค์ นะครับซื้ออะไรไปขาตั้งกล้อง นั่นเป็นเพราะอะไรเพราะเพราะเราคุยกับตัวเองจบแล้วไงครับ ผมไปเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับผมต้องไปขอนะครับไปขอร้านร้านค้าเนี่ยที่เขาเข้าร่วมเนี่ย ผมขออนุญาตรีวิวให้ นะไปขอเขานะครับไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำไปนะเราก็เลือกเป้าหมายวันนี้เราจะไปร้านไหน นะแต่ถ้าเป็นร้านที่เรานำเข้าเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วไปขอไปพูดไปคุยแบบพี่ครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ นะครับเราก็รีวิวให้เขาฟรีๆบางร้านโชคดีหน่อยเขาก็เลี้ยงกาแฟ อาหารที่เขานำมาจัด นะครับเขาให้เรากินฟรีแต่ผมส่วนใหญ่ผมจะจ่ายตังค์เอง นะครับก็เกรงใจเขา นะรีวิวให้ฟรีจ่ายตังค์เองด้วยนะ ที่ผมจ่ายตังค์ก็เพราะว่าผมต้องการรู้ว่าการเข้าไปใช้ e-voucher ใน MooMall เนี่ยมันเป็นยังไง เราก็จะได้เรียนรู้เรื่องการใช้ e-voucher มาด้วยปัญหามันติดตรงไหนมีอะไรบ้าง นะในตอนแรกๆนะครับมันก็มีปัญหาผมก็พอเจอปัญหาปุ๊บส่วนหนึ่งบริษัทก็ได้ประโยชน์ MooMall ก็ได้ประโยชน์ผมก็ส่งปัญหาไปให้ MooMall ไปคุยกับคุณเรบ้างไปคุยกับคนที่เรารู้จักในบริษัทว่ามันติดตรงนี้ตรงนี้นะ บริษัทก็ทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในการใช้ e-voucher ครับมันก็ได้ประโยชน์นะครับอันนี้คือจากการที่เราลงมือทำเราก็จะเจอปัญหา นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งของการตลาดมาแบบ marketing ทั้งอ่า magnetic marketing ทั้งนั้นเลยนะครับ นะทำไมเราเราทำไมผมถึงต้องลงไปทำ ส่วนหนึ่งที่ผมคิดเลยนะครับผมฝากทุกท่านเลยนะครับว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับรีวิวสินค้าโปรโมทร้านค้า การมาพูดการมาบรรยาย แน่นอนที่สุดนะครับเราไม่เดียวดายผมคิดอย่างนี้เลย ผมคิดว่ารายการตะเวนกินถิ่น MooMore ของผมเนี่ย วันหนึ่งมันจะต้องต้องติดตลาดต้องดัง ต้องฮิตเพราะอะไรครับเพราะผมมีพี่น้องพวกเราชาว MooMore ที่คอยดูอยู่จะดีหรือไม่ดี นะเราเราไม่ได้คิด ผมเชื่อว่าเรามีพี่น้องที่คอยจะ support เราอยู่ นะ วันนี้ผมเดินทางไปไหนก็ได้ครับทุกจังหวัดเลย ผมสามารถใช้ชีวิตแบบกินไปเที่ยวไปรีวิวร้านไป นะครับให้ทุกคนรู้จัก MooMore มากขึ้น นะมันก็เป็นวิธีการนะครับที่ ที่เราคิดกับตัวเองแล้วว่า อันเนี้ย นะครับคือสิ่งที่เรา ควรที่จะทำถ้าเราคุยกับตัวเองจบนะ นะการไปรีวิวร้านค้าทุกจังหวัดที่เราเดินทางที่เราไปเนี่ยมันก็คือ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นสีเดียวกัน นะเราก็จะเป็นพวกเดียวกันเลยร้านค้าที่เข้าเขาก็จะเป็นพวกเราเขาจะเป็นมิตร เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่จะสร้างตัวตนแบบได้ง่ายมากๆนะครับกับ MooMore เนี่ยผมบอกเลย มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่จะทำให้คนรู้จักคุณมากขึ้น นะครับถ้าคุณเป็นคนที่มีอ่าเป็น popular แล้วเนี่ย นะ คุณเชื่อไหมครับว่า อ่านอกจากคนจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแล้วเนี่ย มันจะมีด้านอื่นๆอีกเข้ามาหาคุณ เงินทองต่างๆนะครับ มันจะไหลมาตามชื่อเสียงของคนคนนั้น ศักยภาพที่เขาแสดงออกมา แล้วสิ่งต่างๆนะครับสรรพสิ่งทั้งหลายก็จะไหลเข้าสู่เขา นะครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงถ้าคุณมีแบรนด์มีชื่อเมื่อไหร่นะครับ นะทุกผู้คนทรัพย์สินความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง มันก็จะไหลเข้าสู่พวกเรา แต่ทีนี้ สิ่งที่ทุกคนเป็นซึ่งผมก็เคยเป็นก็คือ เราไม่สามารถปลดล็อก ที่จะเอาพลัง อันซ่อนเร้นอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ภายในเราออกมาได้เพราะว่า เราไปสร้างกำแพงบล็อกตัวเองไว้ กำแพงนั้นนะนะครับ เราอาจจะเป็นผู้สร้างเองหรือ ผัสสะทั้งหกเราเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันได้เห็นได้รับรู้มาเนี่ยมันบล็อกเราไว้ นะครับเราก็เลย ไปตามเขาเรียกว่าอะไรไปตามน้ำไปตามสิ่งที่เราได้รับมานะมันก็จะสั่งตัวมันเองจิตมันก็จะสั่งล็อกตัวมันเอง ตราบใดที่เราคุยกับตัวเองไม่จบนะครับมันก็จะมีล็อกล็อกล็อกมาตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นเราปลดล็อกตัวเองให้ได้ก่อน ผมเชื่อว่าถ้าถ้าใครมองเห็น ธุรกิจ MooMore ที่มันจะเติบโต และยิ่งใหญ่นะครับ ไปอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย ทุกคนต้องกล้าแลกครับ ผมบอกเลยครับทุกทุกคนต้องแลกเพราะมันเป็นโอกาสถ้าคุณไม่แลกกับโอกาสนี้ นะครับ คนที่เคยมีประสบการณ์เครือข่ายมาไม่ว่าจะค่ายไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่กล้าแลกถ้าคุณไม่กล้าลุยนะครับ ผมว่าคุณกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมดีกว่า กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆที่มีแต่ความทุกข์เครียดงานขัง นะครับสิ้นเดือนมาเป็นคนมีค่า ค่านู่นค่านี่นะครับค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ มันเป็นโอกาสที่ดีนะครับโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับ MooMall ผมผมบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีและยิ่งใหญ่มากๆถ้าถ้าทุกคนมองเห็น นะแต่ทีนี้นะครับส่วนหนึ่ง ในธุรกิจเครือข่าย ที่เราเคยผ่านมาเนี่ย มันมีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับที่มันเข้ามากระทบแล้วสร้างกำแพงกั้นเราไว้ นั่นก็คือความไม่สำเร็จของคนที่มาแนะนำเรา แล้วก็ ความล้มเหลวจากการเข้าร่วมกับ ธุรกิจที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายโดยที่ตัวเราเอง นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะครับเรารู้แต่เรารู้ไม่หมด ประเภทที่รู้ไม่หมดเนี่ยอันตราย เพราะอะไรครับเพราะเราก็จะเป็นเหยื่อได้ง่ายได้ง่ายมากๆเพราะเรารู้ไม่หมด นะครับอย่างธุรกิจทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบล็อกเชนเรื่องของเทคโนโลยีใหม่มันก็จะมีพวกเอาเหรียญต่างๆนะครับที่เป็นดิจิตอลนะออกมานะครับให้เข้าไปเทรดแล้ว จ่ายเป็นรายวันวันละเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เอาเทคโนโลยี มาแอบมาอ้าง พวกเราบางคนรู้เออ มันความคิดดีความคิดก้าวหน้า นะครับด้วยความที่รู้นิดๆหน่อยๆนั่นแหละครับเราจึงตกเป็นเหยื่อเขาแล้วก็พลาด พอพลาดมาเราก็เป็นเราก็สร้างกำแพงบล็อกตัวเอง นะพอมาเจอของที่ใช่ของที่ถูกต้อง นะครับ เราก็เลย มองมันไม่เห็นบางบางทีเรามองมันไม่เห็น บางทีเราปิดใจแล้วไม่ฟังไม่รับรู้ข้อมูลด้วยซ้ำ นะครับนี่นี่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเครือข่ายขายตรงบ้านเราผมเองก็ยอมรับนะครับว่า ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ผมเริ่มต้นทำเครือข่ายครั้งแรกเนี่ย สิบสิบกว่าปีครับเกือบสิบห้าปีแล้ว นะผมกระโดดเข้ามาแล้วก็จริงๆแล้วผมได้อะไรสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากเครือข่ายเยอะแยะเลยผมได้พัฒนาตัวเอง ผมกล้าที่จะมาพูด นะครับผมกล้าที่จะเป็นครูสอนนะครับ ในแง่มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนทหาร นะครับได้มีโอกาสไปเรียนต่างประเทศ เป็นครูเป็นโค้ชสอนฟุตบอลเป็นโค้ชฟุตบอลในระดับสูงๆนะครับเชื่อไหมครับว่าผมเป็นเคยเป็นโค้ชฟุตบอลด้วย นะผมเป็นโค้ชฟุตบอลให้กับนักฟุตบอลไทยลีกผมก็เคยนะ ผมเคยคิดอยู่ว่าวันหนึ่งผมจะไปเรียนร้องเพลงเพื่อร้องเพลงออกมาดี สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมอยากเป็น นะครับ ผมอยากเป็นในหลายๆแง่มุมที่ผมสามารถเป็นได้ ผมเห็นพิธีกร เอ้พิธีกรคนนี้ไม่เป็นธรรมชาติ เราน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ผมก็พยายามที่จะทำมันขึ้นมา ตัวผมเองต้องเก่งกว่านี้ต้องเป็นพิธีกรที่ดีกว่านี้ผมก็บางทีผมขอเขาขึ้นไปเลยบนเวทีใครจะว่าไงก็แล้วแต่ งานเลี้ยงรุ่นงานแผนกงานกองงานเลี้ยงต่างๆเนี่ย ผมขึ้นไปเลยผมขอ ผมขอเป็นพิธีกรผมคิดว่าผมทำได้ดีกว่า ผมก็ขึ้นไป ผมอยากเป็นในสิ่งที่ผม อยากจะเป็น นะครับ แม้แต่เป็นมัคคทายกผมก็เคยเป็นมาแล้วนะครับ นะงานเลี้ยงงานบุญต่างๆเนี่ยนะ ที่มาคือ มันไม่มีคนที่เขาจะเขาทำงานนี้นะนะบางทีก็ต้องรอคนคนเดียวอย่างเงี้ย ถึงจะมีงานพิธีสงฆ์อะไรได้ผมก็มานั่งคิด เอ๊ะแล้วทำไมเราทำไม่ได้อะ มันยากตรงไหนก็ไปเรียงลำดับบทให้เขาทำอะไรกันบ้าง ในพิธีสงฆ์เนี่ย นะมันก็ไปปลดล็อกตัวเองอ๋อทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เราทำได้ นะครับเราทำได้ ศักยภาพเราเนี่ยผมจะบอกว่าคนทุกคนนะครับ เราอย่าเอาอัตตาตัวเองเนี่ย นะครับทุกคนมีอัตตา ความขี้เหร่ก็เป็นอัตตาความหล่อก็เป็นอัตตา การมีตำแหน่งการมีชื่อเสียงในสังคมก็เป็นอัตตา การมียศสูงๆการไม่มียศ นะครับการเป็นชาวไร่ชาวนา การเป็นพ่อเป็นแม่การเป็นลูก ทุกอย่างล้วนเกิดอัตตาขึ้นมาทั้งหมด ชีวิตพวกเราไปไม่ถึงไหนเพราะว่าอัตตามันเกิด นะผมเองก็มีนะครับทุกวันนี้ผมก็มียังมีอยู่ แต่ผมพยายามที่จะปลดมันออกไป นะครับปลดมันออกไปปลดมันออกไป นะ ไม่ให้มันเหลือนะครับไม่ให้อัตตาตัวเองเหลือเมื่อไม่อัตตาตัวเองไม่เหลือเนี่ยเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้มีความสุข เพราะเราไม่ต้องไปห่วงนะครับไม่ต้องห่วง การรับรู้จากผัสสะทั้งหกที่มันเข้ามาในแต่ละวัน นะมันมีอยู่แล้วครับเพราะว่าเราอยู่กับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับมันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านปลดล็อกตัวเองตรงนี้ก่อน นะครับ นะโดยเฉพาะมุมมองที่มีต่อมุมมองนะผมอยากจะบอกว่า ไปปลดล็อกตรงที่ว่าเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันเป็นความเพ้อฝันนะบางคนนะ จริงๆหลักการการสร้างเครือข่ายเนี่ย มันคืองานด้านขวา มันเป็นงานที่จะเปลี่ยนชีวิตเราจากด้านซ้ายไปด้านขวาได้จริงๆแต่ทีเนี้ยที่เราเห็นว่ามันไม่เปลี่ยนเพราะว่าภาพผู้นำ ที่มาชวนเราเนี่ย นะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีชีวิตเขาก็ยังเหมือนเดิมทำให้ทำให้เราเนี่ยเชื่อว่ามันไม่จริงแต่ทางเนี้ยมันคือทางจริงมันคือหนทางที่จะเปลี่ยนไปจริงๆ แล้วก็การทำเนี่ย ที่ผ่านมาคือ มันเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ซะมากกว่า เราก็ทำแบบไม่เข้าใจในเนื้องานแท้ๆนะครับเป็นการบีบคั้นเป็นการบังคับปิดยอดอะไรพวกนี้ นะโดยที่ไม่ทำให้คนในองค์กรในเครือข่ายของพวกเราเนี่ยได้มีความรู้ ในเรื่องของเครือข่ายจริงๆนะครับมันก็เลยเกิดการพอเข้ามาสักพักทะเลาะกันนะครับ เราไม่สามารถพัฒนานะครับจากคนที่ไม่รู้จัก เป็นคนรู้จัก นะครับ เป็นคนที่ชอบเรา เป็นคนที่รักเรา เป็นคนที่ศรัทธาเรา ไอ้คำว่าศรัทธานี่แหละครับมันคือสิ่งสำคัญมากเลย มันผ่านพ้นคำว่ารักไปนะครับ คำว่ารัก นะครับ ผมยกตัวอย่าง คำว่ารักมันยังไม่ถึงที่สุดนะ ผมยกตัวอย่างสามีภรรยารักรักรักกัน แต่พอทะเลาะกันนะครับมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เลิกกัน จากคำว่ารักนะครับมันไม่ถอยมามันไม่มันไม่ถอยทีละก้าวครับ จากคำว่ารักมันพัฒนาเป็นศรัทธาไม่ได้ พอคำว่ารักหายไป มันไม่เริ่มถอยทีละก้าวครับ อ่ามันไม่ถอยมาเป็น เป็นชอบ เป็นรู้จัก เป็นไม่รู้จักแต่มันถอยลงลงมาเลยว่าเป็นเกลียด นะฮะ มันไม่ถอยทีละก้าว นะครับอันนี้คือคือสิ่งที่เราต้อง อ่าต้อง ต้องมาบอก <laughs> ต้องมาพูดกันว่าวันนี้เราพัฒนาองค์กรเราเนี่ยให้เขา จากคนไม่รู้จักเป็นคนรู้จักเป็นคนอ่าชอบเป็นคนรักเป็นคนศรัทธา ตรงนี้สำคัญนะครับ นะคนที่เขาจะศรัทธาเรานะครับเราก็ต้องทำอะไรด้วยความบริสุทธิ์นะครับเป็นผู้ให้ ให้กับเขา นะ นะครับตัวผมเองก็ยังไม่ได้ได้ทำได้ทำได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ยังไม่เยอะแต่ก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในการเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย เมื่อพวกเราเป็นผู้นำแล้วนะครับ นะและผู้นำนะครับมักมักจะถูก อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมจำเสมอนะ ผมถึงกล้ากล้าเป็นผู้นำในทุกโอกาสเลย ผู้นำมักจะถูกชิงนำเสมอ และผู้นำมักจะ ถูก เขาเรียกว่าอะไรผู้นำมักจะถูกชิงนำเสมอ และผู้นำมักจะถูกท้าทายเสมอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดสองแง่นี้ได้คือ ถ้าเราขึ้นมาเป็นผู้นำแน่นอน มันจะต้องถูกชิงนำ ถ้าในสังคมทั่วๆไปนะ และผู้นำมักจะถูกท้าทายเสมอ อันนี้คือสิ่งที่เราจำพอเราขึ้นเป็นผู้นำเราจะต้องเจอสองสิ่งนี้แน่นอน นะครับ จะมีคนที่ชอบไม่ชอบเรา แต่คนเฉยๆกับเราอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ปลดล็อกตัวเองก่อนครับ เราปลดล็อก ถ้าเราเชื่อ MooMore ว่ามันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตและเราได้เนี่ย ปลดล็อกตัวเองให้ได้ก่อนนะการปลดล็อกก็คือเพิ่มความรู้เกี่ยวกับ MooMore เข้าไป นะเรียนรู้เกี่ยวกับ MooMore ให้เยอะแล้วคุณจะเห็นว่า นะ MooMore เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เพราะมันไม่เหมือนเครือข่ายขายตรงเหมือนที่เราผ่านมามันมีอีกหลายแง่มุมหลายมิติ นะครับมันมีกลุ่มคนที่เราจะทำ นะครับ passive income ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบริโภคนะครับ อย่างกลุ่มบริโภคเนี่ย ท่านเห็นรถส่งของ Lazada Shopee ทุกวันนี้ไหมเขาวิ่งชนกัน นะวิ่งสวนกันไปกันมา อันนั้นคือผู้บริโภคเขาสั่งซื้อสินค้า ถามว่ามีใครไปชวนเขาไหมไม่มี แต่เขาอยากได้สิ่งของเขาเข้าไปซื้อแต่ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนพวกเขาให้รู้จัก MooMore ล่ะ ถ้าถ้าเราเป็นเจ้าของลิงก์ที่พวกเขาถืออยู่ในโทรศัพท์ล่ะ นะครับ เขาสั่งซื้อสินค้าแล้วเรามีรายได้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่ เราไม่ต้องไปแนะนำหรือสปอนเซอร์ให้เข้ามาไอสู่ระบบ อ่า network ก็ได้ แต่วันนี้ MooMore ต่างก็คือเรามีลิงก์สำหรับแชร์ออกไป ให้เขาซื้อสินค้าแล้วเราได้เงินเนี่ยกลุ่มนี้คือกลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วถ้าเขารู้ว่าเขาซื้อสินค้าใน MooMore เขาได้ส่วนลด หรือบางทีเขาอาจจะอาจจะได้ cashback กลับคืนมาอย่างเงี้ย นะ นี่คือสิ่งที่จูงใจเขาถามว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหมมันต้องเกิดสิ เพราะคุณบุญชัย นะครับเป้าหมายท่านชัดเจน นะอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ทุกคนต้องหันหน้าสู่ MooMore แน่นอน เพราะอะไร เพราะมันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันมันไม่ใช่ธุรกิจที่เอาเปรียบกันนะมันเป็น sharing economy ซึ่งต้องพึ่งพาอาศัย เอาผลกำไร จากผู้ประกอบการจากผู้ผลิตสินค้า จากงานบริการต่างๆเอามาแบ่งกัน มันเป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่าพึ่งพากัน นะครับซึ่ง ในทางทำทำแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ผู้รู้หลายท่านท่านบอกว่าธุรกิจที่จะ อยู่ได้บนโลกนี้กับในยุคเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของ นะครับการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับธุรกิจแบบพึ่งพาแบบ sharing economy จะอยู่ได้ยืนยาวที่สุด นะ ถ้าเป็นธุรกิจที่มีแต่จะเอาผลกำไรตัวเองส่วนเดียวเนี่ยนะครับมันจะถูก disruption ได้ง่ายมาก แต่ความผูกพันของของเครือข่ายของการพึ่งพา มันจะอยู่ได้แบบยั่งยืน นะครับมันจะอยู่ได้แบบยั่งยืน อันนี้คือกลุ่มผู้บริโภคนะครับ กลุ่มที่สองกลุ่มร้านค้า ร้านค้าใกล้ๆบ้านเราเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดสตรีทฟู้ดเอ่ยร้านใหญ่ๆเล็กๆถามว่าวันนี้ ถ้าเรามีโอกาสไปเปิดปากคุยกับเขาดูนะครับ ว่าค่า จี พี ที่เขาให้นะให้เรามาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่จูงใจให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาใช้บริการที่ร้านเขา นะมันก็เหมือนโครงการคนละครึ่งทุกวันนี้ นะครับ ทำไมคนคนถึงเลือกร้านที่มีอ่าคนละครึ่ง นะ ก็เขาได้ส่วนลด ได้จ่ายแค่ครึ่งเดียวเหมือนกันครับถ้าร้านค้าให้ จี พี มานะครับ จี พี ตรงนั้นก็คือการแบ่งปันของร้านค้า สู่ลูกค้าสู่ผู้บริโภคมันก็จะเกื้อกูลกันให้ลูกค้านี่เข้าไปใช้บริการเขา เห็นไหมครับนี่คือการเกื้อกูลแหละ ผู้ผลิตสินค้าเองนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ย ที่เคยบวกค่าโฆษณาเข้าไปในราคาสินค้าไม่ว่าจะเป็น ไปวางในเชลฟ์ต่างๆในห้างในเซเว่นอีเลฟเว่น ใน Facebook ใน YouTube หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาบวกค่าการตลาดไป มันทำให้เราเห็นว่าการบวกเข้าไปเนี่ยพลังของการบอกต่อเนี่ยมันน้อย มันน้อยเพราะว่าอะไรเพราะทุกคนไม่ได้ผลประโยชน์ร่วมกัน แต่วันนี้ถ้าสินค้าเหล่านั้นนะครับผลิตภัณฑ์เหล่านั้น ลด กำไรที่ตัวเองจะได้ลงมาแล้วแบ่งปันให้กับผู้อื่น มันก็จะเป็นการจูงใจให้เขาไปใช้สินค้า ตัวอย่างชัดเจนมากเลยอย่างท่านผอ.มงคลรัตน์ตะวันเดือนนางแซงเนี่ยชัดเจนมากๆเลย ผมอยากให้ผู้ผลิต ที่มีสินค้าอยู่ในมือเนี่ยเอาตัวอย่างเคส ท่านอาจารย์มงคลรัตน์เนี่ยไปปรับใช้ เอากำไรลดลงมานะครับนำสินค้าเข้าไปวางในแอป MooMall แล้วลดกำไรตัวเองลงมาแต่เอา volume เอาจิตของการเป็นผู้ให้เนี่ยให้ออกมานะครับ แล้ว เขาก็จะเจริญเติบโตสินค้าเขาก็จะเป็นที่ติดตลาด พวกเราก็จะมีพลังในการบอกต่อเพราะทุกคน เกื้อกูลกันได้ผลประโยชน์ร่วมกัน เห็นไหมครับนี่คือ MooMall นะ นะอันนี้คือเรื่องของ Product นะครับ Product ผู้ประกอบการ เรื่องของนักการตลาด เครือข่ายแบบพวกเรา นักขยายนักธุรกิจ นะครับแน่นอนที่สุดพวกเรา มีค่าคอมมิชชั่นจาก จากระบบที่เกื้อกูลกันจาก Sharing Economy เนี่ย นะทุกอย่างเราก็จะมีพลังในการส่งต่อในการบอกซึ่งการโฆษณาที่ดีที่สุดนะครับที่แน่นอนที่สุดคอนเซ็ปต์ของคุณบุญชัยก็คือ การบอกต่อปากต่อปากเนี่ยคือพลังที่สุดยอดที่สุดในงานขายนะครับ พลังที่สุดยอดที่สุดในการโฆษณาสินค้า นะครับ แล้วก็ใช้งบที่น้อยที่สุดด้วย เมื่อมันใช้งบที่น้อยที่สุดนะครับ ผู้ผลิตผู้ประกอบการนะก็ต้องลดส่วนนี้ลงมานะครับ สินค้าท่านอาจจะเอากำไรน้อยหน่อยนะท่านเอามาแบ่งปันเกื้อกูลกันนะครับ โลกมันก็จะดูสดใสน่าอยู่ มีแต่รอยยิ้มให้กัน เพราะทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมมอง MooMore นะ นอกจากนี้ MooMore เนี่ยนะครับ สมมุติว่าประชาชนรากหญ้าเราทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยมันทุกคนกินทุกคนใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ทุกคนต้องล้างหน้าต้องแปรงฟันอยู่แล้ว ต้องไปกินกาแฟต้องไปล้างรถอยู่แล้ว มันเป็นความจำเป็นที่เราต้องใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ทีนี้สิ่งที่เราห่วงคือ เราคิดว่าเราเป็นทำ เอ็ม แอล เอ็ม เหมือนเดิมไงครับ เราจะไปบอกเขาเราก็ตัวเราเองก็ไม่กล้า เพราะคิดว่าจะไปบอกเรื่องเครือข่ายขายตรงเหมือนเดิม ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่ วันนี้เราไปบอกก็เท่ากับเราช่วยเขา เพราะอะไร ยังไงเขาก็กินก็ซื้อก็ใช้แต่เงินไหลออกไปจากกระเป๋าเขาโดยเปล่าประโยชน์ แต่วันนี้เราใส่ความรู้สึกของเราที่จะไปให้เขาว่า คุณกลับมาใช้มาจ่ายที่ MooMore สิ แล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะยังไงคุณก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว ถ้าคุณจ่ายแบบนี้แล้วคุณได้ประโยชน์ เขาจะขอบคุณเราด้วยซ้ำ แล้วเมื่อทุกคนหันมาใช้นะครับ มันจะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยฟื้นขึ้นมาด้วย แต่เพราะเงินทองไม่ต้องไหลเวียนออกนอกประเทศ เลือดไม่ต้องไหลออกตลอด อันนี้คือแนวคิดของผมนะ ผมคิดอย่างนี้นะครับ กับ MooMore เนี่ยนะผมคิดอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ แต่ผมคิดแบบนี้จริงๆว่า MooMore เนี่ย วันนี้มาช่วยคนไทยแล้วมาช่วยพวกเราแล้วนะครับ ในการที่จะเปลี่ยนชีวิตนะครับ ขอให้มุมมองให้กว้างๆนะครับ อย่าคิดไปมุมมองของขายตรงแบบเดิมๆที่เราต้องไปบอกคนให้มาซื้อสินค้าเราเพียงบริษัทเดียวนะครับ มันไม่ใช่เลยตัดตรงนี้ออกไปนะครับ วันนี้พูดนานหน่อยนะครับ แต่คิดว่าก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับก็นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ วันนี้ก็ขอแบ่งปันเท่านี้จากหัวใจเลยนะครับ วันนี้ผมพูดออกมาจากหัวใจเลยจากทุกแง่ทุกมุมเลยนะครับนะแล้วก็ประสบการณ์ที่ผมเจอมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วทำไมผมหยุดทำเครือข่ายมาสิบ สิบห้าปีเนี่ยเพราะนั่นมันคือคำตอบที่ผมให้ตัวเองว่าถ้าไม่มีการบริโภคแบบธรรมชาตินะผมจะไม่ทำถ้ามีการบังคับให้ซื้อยอดปิดยอดในแต่ละเดือนผมไม่ทำทุกอย่างของการบริโภคมันต้องเกิดจากการซื้อซ้ำโดยที่ใจเราต้องใช้ต้องกิน มันต้องเป็นธรรมชาติมันถึงจะเกิดนะครับ วันนี้ผมได้พบ MooMore แล้วผมตัดสินใจเลย ผมไม่รอช้านะไม่มีใครมาแนะนำผมด้วยนะครับ ผมสมัครผ่านลิงก์ นะครับเราเห็นเองนะครับจากครูบาอาจารย์ที่เคยสอนเรามานะครับมันก็เอามาประมวลผลแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วว่าจิตเรา มันมาผูกกับมุมมองแล้วตอนนี้นะครับ มันจิตเรามันแสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วนะครับศักยภาพในตัวเราที่มันพร้อมที่ออกมาเนี่ย นะมันเจอแล้วเมื่อมันเจอนะครับ มันพูดได้อย่างเต็มปากจากความรู้สึกจากหัวใจ นะครับก็อยากฝากทุกท่านนะครับ ไปมองในแง่มุมต่างๆที่ผมพูดมา ว่ามันจริงไหม นะครับ ขอบคุณครับพูดพูดนานไปหน่อยนะครับวันนี้นะน่าจะได้ประโยชน์กับทุกคนนะครับขออนุญาตแค่นี้ครับ
สุดยอด สุดยอดมากๆเลยค่ะโค้ชนีโอแพตตี้ฟังแล้วเนี่ยคือแบบ คิดถูกแล้วค่ะถูก